และสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Wanted Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะ ก็มา ในแผน 4213 นะครับ Possession Game นะ โอเค หน้าเป้าใช้เป็นเจ้าหนูเอนดริกนะครับ โอ้โห ไม่ฟิตนะ แต่ว่าผมไม่ได้เตรียมหน้าสำรองมาสักเท่าไหร่นะครับ ก็โอเค จัดไปนะครับ คู่แข่งก็มาในแผน 4222 Quick Counter นะครับ แผนยอดฮิตนะแผนนี้ โอ้โห หน้าเป้าก็ แข็งโป๊ก กลางรุกก็เอาเรื่อง กองกลางก็ โอ้โห ไม่ธรรมดานะทุกคนนะ นี่สำรอง โอ้ มีแกเรตเบลด้วยนะครับ ซงฮึงมิน ซัวเรส ฟานบัสเทน โอ้โห แข็งๆทั้งนั้นนะครับ ของเราก็ไม่มีอะไรต่างไปจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ไป Possession Game นะครับปะทะกับ Quick Counter นะ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
โอเค ต้องสู้นะครับ ใจเย็นๆนะ บังคับกองหลังดีๆนะครับ เจอกับ ทีมตึงๆแบบนี้นะ เอาแผงหลังให้แน่นก่อนนะครับ คู่แข่งเป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยลูกเริ่มก่อนนะครับ เอนดิกมาดักไว้ก่อนนะครับ โอเค ได้บอลนะครับ มาที่ชัวมานี่ ฟานได ออกมาด้านข้างครับ อัลฟอนโซเดวี่ อัลฟอนโซเดวี่ครับ มาที่ชัวมานี่ ขวางข้ามแกนออกไปครับ ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า โอ้โห ไม่ถึงนะครับ คอสตากูต้า วิ่งเร็วจัดเลยนะครับ มาดักลูกเปิด มาที่ฮูเลียนทิมเบอร์นะครับ จ่ายออกไป ถึงซาก้าครับ ซาก้าพยายามกระชากไปเองนะครับ ซาก้าปาดมาที่เวสลีย์ชไนเดอร์ไม่ถึงบอลนะครับ โอ้โห โรดี้มาดักได้ แต่ว่ายังเก็บแถว2ได้ครับ ชัวมินี่ ลองทักทายไป1ทีนะครับ โอลิเวอร์คานก็รับสบาย แล้วคว้างไกลมาเลยนะครับ เขาจะรีบเล่นนะครับ เป็น quick counter มา นี่ซาก้า ซาก้าครับ one two ทิมเบอร์ออกมาที่ชัวมินี่ ขวางข้ามสนามมาอีกนะครับ มาถึงคีเลนเอ็มบัปเป้เห็นเพื่อนเติมครับ แทงมาที่สไนเดอร์ โอ้โห ซาลิบา อ่านขาดนะครับ เฮ้ย ลงมาก่อนเพื่อน อย่าพึ่ง โอเค ทิมเบอร์ เอ้า โดนสวนมาลูกนี้ ลูมินิเก้กระชากมาแล้ว เอ้า ไม่ทันได้ยิงนะครับ เลี้ยงมา เดวิดเดกาก็กระโดดคว้าบอลไว้ได้นะ โอ้โห เกือบไปนะ เสียวแวบ เสียวแวบ ทิมเบอร์ครับ ฝ่าที่ซาก้า แล้วเอนโซจะยกนะครับ ไม่ผ่าน ชัวมินี่คืน เอ้า ก็ไม่ผ่านนะครับ แล้วมาอีกแล้วครับ เอ็มบัปเป้ ฟันได ดัก ดัก แล้วได้ยิง แต่ว่ายังติดบล็อกฟันไดนะครับ โอ้โห ดีนะ ที่ผมไม่เอาฟันไดเข้าไปพรวดพลาดนะครับ เกือบไปนะ 2 ครั้งนะครับ เควินเดบอยยิงชันแลบฟันไดออกมาครับ ติดบล็อก เป็นลูกเตะมุมนะครับ เอาฟันไดมาโมงก่อน แล้วโมงหรือเปล่า ไม่ได้นะ โอ้โห ลูมินิเก้แย่งโมงตัดหน้าได้นะ เกือบเป็นประตูนะลูกนี้ โอ้โห สัญญาณ เตือนเริ่มมาหนักเข้าหนักเข้านะครับ เกือบไป ดาวิดเดเคอาครับอยู่ที่บอล เล่นสั้นๆนะตามสไตล์เรา ที่ฟันได ออกมาครับอัลฟอนโซเดวี่ ฟอนโซเดวี่ครับฝากเข้ากลางเอนโซจังหวะเดียวเบิ้ลก็ไม่ผ่านนะโอ้โห ติดง่ายจัดแล้วมาที่เอ้าไม่ได้นะครับติดโทนี่อดัม เป็นเกมสวนทันทีโอ้โห แล้วแบบนี้ลูกไม่ได้แค่ยิงเอ้าชนคานนะครับเกือบแล้วยังไงได้ซ้ำยังติดเซฟโอ้โห ล้ำหน้าไปนะคิเลียนเอ็มบัปเป้ โอ้โห กดเรายับ กองหลังเราก็ไม่ได้มีความเร็วอะไรขนาดนั้นนะทั้งฟันไดแล้วก็ลูเบนดิอาร์นะครับโอ้โหหลุด เลยเมื่อกี้โชคดีที่ยิงชนคานนะ โหพกดวงมาเยอะจัดนะครับโดนทักทายไปประมาณ3รอบแล้วนะครับ มาที่บุคโยซาก้าจะไปเองก็ไม่ผ่านนะครับ มาอีกแล้วเอ็มบัปเป้ฟันได้ดักหน่อยประคองไว้พอนะครับแล้วมาอีกแล้วโอ้โหยังติดลูเบนดิอาร์นะฮะ เอนโซฟันเดส เอนโซ ไปแล้วเอ็มบัปเป้เบิ้ลมาแล้วแล้วแทงมาลูกนี้ถึงที่คีเลียนเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยึกยักอยู่ที่สไนเดอร์เห็นข้างบนนะครับไม่ให้ชัวเมนี่ฝากเข้ากลางเอนดิกจะแทงก็ไม่ผ่านโทนี่อดัมนะ แล้วเป็นเกมสวนกลับทันทีนะครับเอ็มบัปเป้โดนดีอาร์ตเข้าไวนะครับ ทิมเบอร์ออกมาซาก้าเบิร์นนะครับเอ้ยไปแล้วไม่ได้นะครับ มาที่ชัวเมนี่มาที่สไนเดอร์โอ้โหเสียบอลอีกครับอ่ะแต่ยังดักได้นะครับ ฝากกองหน้าครับเอนดิกวิ่งแล้วไม่ได้นะครับบุคโยซาก้า ยึกยักตัดเข้าในแล้วจะโอ้โหไม่ผ่านเออร์เนสลงมาช่วยเกมรับนะครับกลางลุกของเขา เอนโซครับ ไปแล้วเอนโซทำทางเอนโซทำทางลูกนี้คอร์สมาเลยเกือบไปโอ้โห ตอร์ปิโดมงออกไปนะครับเคลียร์ไปของคู่แข่งนะครับ เวลลี่ชไนเดอร์ โยนลูกเตะมุมมาลูกนี้ก็โดนเคลียร์โดนสกัดออกไปนะครับ จานเป่าหมดเวลาได้แล้วจานทิมเบอร์วิ่งมาดักทางไว้ก่อน ยูเลียนทิมเบอร์โอเค จบครึ่งแรกแบบเสมอกันไปนะครับ0-0โอ้โห คู่แข่งนี้เล่นแบบ ต่อบอลเร็วมากนะครับ สวนกลับไวครับ
Volunteers for each block, please report to the staff room immediately.
ทีมเราก็ ยังเล่นได้อยู่นะ ยังถือว่ายังโอเคยังไม่เสียประตูนะครับ คีเลียนเอ็มบัปเป้นะขยับเป็น CF หน่อยครับเพราะว่า สไตล์เขาเป็น goal poacher นะขยับขึ้นไปหน่อย
Substitution on the field, number 7,
มาเราได้เคลียร์บอลนะครับครึ่งหลัง
Mbappe.
ที่เอนโซ
Coming on the field is
ฝากชัวเมนี่แทงมาที่เอ็มบัปเป้แล้วฝากเอนดิกไม่ได้นะไม่ผ่านเบเรตติ
number 8,
ประกบดีมากๆนะครับ ดูเบเดียส ชัวเมนี่จังหวะเดียวชาไนเดอร์เบิลเอนดิกเอ็มบัปเป้ 1-2 มาแล้วครับเอนโซ 1-2 ไม่ได้นะครับโดนประกบหมดเลยครับแล้วเดวี่ฝากเอนโซ เอ้าล้ำหน้าซะแล้วนะครับ โอ้โห วิ่งลงมาไม่ทันนะ ล้ำเยอะเลย โมเมนตัมเริ่มกลับมา เป็นกลางนะครับหลังจากที่โดนเขากดไปเต็มๆนะครับครึ่งแรก ชัวเมนี่ฝากมาเอ็มบัปเป้เอนดริกไม่ได้บอลอีกแล้วโทนี่อดัมนี้โอ้โหอ่านดีมากนะครับกับไอตัววิลเลียมซาลิบาเนาะ ชัวเมนี่ฝากชาไนเดอร์หาตัวไม่มีตัวแทงนะครับ ฝากมาที่ชัวเมนี่มาที่เอนโซจังหวะเดียวเอนดริก เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ครับ รอนะครับดูเชิงเอ็มบัปเป้ one two เอนโซยกมาให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้หยอดมายังติดและดิโคกหรือเปล่าไม่ได้นะครับเอนดิกตัวเล็กกว่า แล้วหน้ากรอบเขตโทษเอนโซยังไงยังแข็งอยู่
The attendance for this match was 71,898.
แล้วบัง ไว้เอนโซได้บอลแล้วแทงมาเอนดิก one two ซาก้าแทงและเอนดิกจะได้ยิงไหมไม่ได้ครับโอ้โห ประกบดีมากนะครับคู่แข่ง แล้วเอนโซดักหน่อย เอนโซได้ครับมาที่เอนดิก one two ชไนเดอร์แทงออกมาด้านข้างซาก้าแล้วปาดมาลูกนี้ก็ไม่ได้ครับเอนโซตวัดยิงแล้วยังติดบล็อกเอ็มบัปเป้ปาดเข้ามาแล้วเอนดิกได้ยิงแล้วยังติดบล็อก โอ้โห มาชุดใหญ่เลยนะครับจังหวะนี้ เป็นเกมสวนนะครับไม่ต้องรีบเข้าบอลอ้าวเขาเสียบอลเฮ้ยเอนดิกมาแล้วครับเอนดิกลองซัดเองลูกนี้ยังติดบล็อก ซาก้าหยอดมาก็ยังติดบล็อก โอ้โห ตึงจัดแผงหลังครับบุกไอเจาะยากมากนะครับไอ้ฟันไดประคองก่อน ขาวไฮลูมินิเก้ปาดมาก็ยังไม่ผ่านอัลฟอนโซเดวี่นะครับปาดน่าจะปาดผิดตัวนะครับ one two เอนดิกคืน นั้นไอ้แต่ยังได้ <coughs> เอาเขาก็มีการลนเหมือนกันนะครับโอเคชนาเดอร์ one two ฝากเข้ากลางชนาเดอร์เติมชนาเดอร์เติมฝากมาที่ชัวเมนี่ไม่ถึงนะครับแล้วเขาเคลียร์เลยนะครับดีอาร์สมงสู้ลูมินิเก้ไม่ได้ว่ะ อ้าวชัวเมนี่ยังได้อยู่นะครับดีอาร์สเอาหน่อย ฝากออกมาด้านฮูเลียนทิมเบอร์มาซาก้า ทิมเบอร์เติมมาแล้วครับฮูเลียนทิมเบอร์รอซาก้าเติมยังไงยึกยักอยู่ยึกยัก โอ้โหดูโดนโอ้โหจานโดนกระแทกอ่ะ <laughs> ข่าวให้ลูมินิเก้ช้าไปนิดนะเพื่อน แล้วเอนดิก one two ชาไนเดอร์ one two เอนดิกดึง แล้วมาที่เอนโซ ชัวเมนี่ออกมาที่ชไนเดอร์ ปาลงมาที่ซาก้าสุดเส้นแล้วตามสูตรไม่ได้โคครับซาลิบาเคลียร์ออกมาได้ อย่างได้ครับชัวเมนี่คืนมาที่เอนโซ one two ซาก้าเห็นเพื่อนเติมแทงมาลูกนี้ฮูเลนทิมเบอร์คอร์ดมาลูกนี้ของเอนดิกโอ้โห เจ้าหนูเอนดริกนะครับ น้อง น้อง โอ้โห น้อง โอ้โห เข้าฮอต เรียบร้อย ไม่มีโอกาสแก้ตัวนะสำหรับคู่แข่ง โอ้โห สุดว่ะ โอ้โห อยากจะเป็นลม กราฟิกผมปรับต่ำสุดนะครับ มันก็เลย ทรงผมนักเตะก็เป็นแบบนั้นนะครับทุกคน โอ้ชนะเฉยว่ะ โคตรสูสีนะเกมนี้ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ